3คำที่ห้ามพูดถ้าไม่อยากเลิกกับแฟนนะครับคำแรกเนี่ยก็คือคำว่ากูบอกมึงแล้วสมมติความเห็นไม่ตรงกันนะครับตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วแบบคนนึงบอกจะไปซ้ายคนนึงบอกไปขวาปรากฏว่าถ้าคนหนึ่งเนี่ยเชื่อไปทางขวาก็ได้ปรากฏไปผิดทางนะครับขับรถหลงทางแทนที่คนฝั่งซ้ายเนี่ยจะพูดว่ากูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าเลี้ยวทางนี้โอ้มันเป็นแต่ซ้ำเติมกันแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนวิธีนะครับว่าเฮ้ยไม่เป็นไรผิดทางก็ผิดทางเดี๋ยวเรามาหาทางกันใหม่มันจะให้ความรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันครับแล้วมันจะรู้สึกว่ารักกันมากขึ้นนั่นเองคำที่2ครับเปรียบเทียบกับผู้ชายคนอื่นคนเรานะไม่มีใครชอบเปรียบเทียบหรอกไปเปรียบเทียบเขากับผู้ชายคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นการหักศักดิ์ศรีเขาแล้วจะไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ยยอมหรือว่า happy ครับเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหเสียกำลังใจมีแต่จะทำให้ความรักสั่นคลอนนะอย่างที่3นะครับก็คือทะเลาะกันแล้วท้าเลิกครับเอะท้าเลิกเอะท้าเลิกอันนี้ผมบอกนะครับว่าผู้ชายเนี่ยคิดจริงๆนะเวลาผู้หญิงพูดเขาจะไม่ได้คิดว่าแบบโอ้ต้องตามง้อตามอะไรแต่เขาจะรู้สึกว่าคนนี้แบบเหมือนไม่มั่นคงทางอารมณ์หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่วีนง่ายปรี๊ดง่ายหรือเปล่าเหมือนความรักครั้งนี้มันไม่มั่นคงนะครับไปไปมาๆเขาจะถอนการลงทุนพูดง่ายๆคือแทนที่เขาจะ invest หรือว่าลงทุนกับคุณเนี่ยเขาก็จะแบบถอยถอยถอยไม่เอาละคนนี้ใส่ใจคุณน้อยลงได้นะครับถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆมากกว่านี้อีกนะครับให้กดติดตามช่องครูวู้ดดี้ไว้นะครับคุณจะได้สาระดีๆกับวิธีทำให้ผู้ชายเนี่ยคลั่งรักคุณอีกเพียบ